กลับมาช่วง Family Talk ช่วงนี้นะครับ วันนี้ผมคงต้องแบบว่าเอาน้องเขาเป็นตัวอย่างเป็นไอดอลอย่างแน่นอน เพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องของการลดน้ำหนัก ผมเคยได้ติดตามข่าวคราวของน้องเขานะครับในรายการหลาย ๆ รายการด้วยกันก็ยังเคยคิดว่าเอ๊ะน้องเขาจะลดน้ำหนักได้จริงหรือเปล่า หรือว่าเออเขาทำได้อย่างไร วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับได้มาพูดคุยกับน้องเขาในรายการของเรานะครับ ก็ถือว่าน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมได้นะครับในเรื่องของการลดน้ำหนักได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าดิฉันไม่เคยติดตามเรื่องราวของน้องคนนี้นะคะ แต่เพียงแค่ได้อ่านสคริปต์ของเราก็รู้สึกแล้วว่า น่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆวัยรุ่นยุคใหม่ที่สารพัดจะหาทางออกค่ะในเรื่องของการลดความอ้วนนะคะ ใช้วิธีผิดผิดเสียเงินเสียทองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เสียสุขภาพด้วย แต่ว่าวันนี้เรามีบุคคลที่จะมาพูดถึงเรื่องราวแล้วก็แรงบันดาลใจที่เขาตั้งใจที่จะทำในสิ่งใดสิ่งหนึ่งในชีวิตจนประสบความสำเร็จนะคะ วันนี้เราต้อนรับแขกของเราค่ะ คุณอิทธิมนต์บุญยรัตพันธ์นะคะ หรือว่าเนย สวัสดีเนยค่
ครับ สวัสดี
ส
ะ
ครับ
วัสดีครับ
สวัสดีครับ
อือหือหล่อกิ๊กเลย
ไม่เชื่อหรอก คือถ้าหากว่าคุณผู้ชมดูตอนนี้เนี่ย อยากจะบอกว่ายังไงก็ไม่มีทางเชื่อที่ว่าอดีตเนี่ยจะเคยหนักถึง หนึ่งร้อยสี่สิบกิโล
อืมใช่นะคะ
เออ
ก่อนอื่นถามถึงประวัติเนยก่อนดีกว่า
เออ
ช่วงนั้นที่น้องเนยมีปัญหาเรื่องของน้ำหนักเยอะๆเนี่ยสาเหตุของตัวเองรู้ไหมว่าเป็นเพราะอะไร
ครับ ก็เพราะว่ากินครับ จริงๆแล้วทุกคนอ้วนขึ้นเพราะกินแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างผิดวิธี
ไม่ได้มีโรคประจำประจำตัวอะไรใช่ไหมคะอืมแต่
ไม่ไม่มีโรคประจำตัวครับ
หรือว่า
กินหนัก
กินหนักครับ
กรรมพันธุ์ไหม คุณพ่อคุณแม่เป็นคนที่อ้วนไหม
อ่า จริงๆแล้วผมว่าอย่าโทษกรรมพันธุ์เลยครับ กรรมพันธุ์แล้วกรรมพันธุ์นี่มีส่วนทำให้อ้วนน้อยมาก ผมว่าเกี่ยวกับทัศนคติในครอบครัวมากกว่าครับ
อ้าวเหรอ
อย่างเช่นครอบครัวที่อ้วนใช่ครับ เวลาไปกินอะไรก็จะบอกว่าทำไมวันนี้ลูกทานน้อยจังเลยทำไมวันนั้นลูกทานน้อยจังเลยแบบโกรธหรือว่าแบบมีปัญหาอะไรหรือเปล่าวันนี้ แต่ว่าแบบจริงๆแล้วอาจจะทานเยอะแล้วหรือว่าอะไรครับ
โอ้ เลยงั้นเดี๋ยว
จริงๆ เพราะคุณพ่อคุณแม่อยากจะให้ลูก
ผมขอเถียงนิดนึงได้ไหมคุณหญิงคืออย่างคุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ยอ้วนมากเลยนะ
มีเนื้อมีน้ำมีเนื้อทำไมอ่ะ อ่า
แล้วทำให้แบบไม่ไม่รู้โทษเองหรือเปล่าไม่รู้ คือเหมือนแบบโครงสร้างผมเนี่ยทำให้โครงสร้างผมเนี่ยตัวใหญ่มาก
โครงสร้างใหญ่แต่ไม่จำเป็นต้องอ้วนนะคะคุณอ่ะ <laughs> ไอ้ของคุณมันเกินโครงสร้างมาหน่อยแล้วเปล่าคะ
<laughs> แสดงว่าผมโทษโทษกรรมพันธุ์ผมมาตลอดเลยเนี่ย จริงๆมันไม่เกี่ยวครับน้องเนย
จริงๆไม่เกี่ยวครับ ก็มีส่วนบ้างครับทางการแพทย์ แต่ว่าผมว่าทัศนคติสำคัญกว่า
อ
อืมตอนนั้นที่เนืยบอกว่าเนยกินเยอะมากกิน
ม
โอ้
หนักมากเนี่ยขนาดไหนคะเนย
ก็
เฮ้ย
ดูตามภาพเลยนะเนี่ย
ขอ ก็ดูจากในจอครับ ก็ด้านซ้ายก็ก่อน
มือมือหนึ่งนี่ขนาดไหนอะเนย
<laughs> มื้อนึงเนยทานที่มื้อมื้อท้ายสุดที่เนยจำได้ก่อนก่อนที่จะลดนะครับก็เป็นข้าวผัดกระเทียมถ้วยหนึ่งข้าวสามถ้วยทาโกยากิราเมงข้าวหน้าปลาดิบแล้วก็สเต็กหมู
โอ้ย โอ้โห
โอ้โ
ตอน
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 ห
เย็น
นี้เนยเนยอายุเท่าไหร่ครับขอโทษนะครับ
ตอนนี้ในยี่สิบครับ ก็
แล้วตอนอยู่ที่อยู่ในภาพที่อ้วนขนาดเนี้ย
น่าจะสิบเจ็ดสิบแปด
เนยเป็นคนอ้วนตั้งแต่เด็กมามาเลยหรือว่าผอมมาแล้วก็อ้วน
อ่า ไม่ครับ ก็คือพอตอนเด็กก็อ้วนขึ้นมาทุกปี ทุกปี ปีละ สิบ โล ห้า โลบ้าง ขึ้นมา ๆ แล้วก็
จากการกินเนี่ยนะ
ใช่ครับ แล้วก็ไปอยู่อเมริกามาครับ
อืม
ก็จาก เก้าสิบแปด ก็ขึ้นไป ร้อยสิบแปด
โอ้แล้วเนื้อนมไข่ด้วย
เพราะ
อืม
อเมริกาเนอะเราก็พยายามจะกินให้แบบมันสร้างความอบอุ่นกับร่างกาย
จริงเหรอที่อยู่ต่างประเทศแล้วเขาต้องกินแบบอาหารจังฟู้ดกันเยอะๆแล้วทำให้อ้วนนะ
เข้าใจไปว่าอย่างนั้นอะ
ใช่ครับ เพราะว่ามันหากินง่าย หาทานง่าย แล้วก็แบบเร็ว อะไรอย่างเงี้ยครับ พอเราเข้าปุ๊บ
อืม
กินปุ๊บ ออกเลย อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแล้วอย่างนี้เนี่ยตอนนั้นที่อ้วนจัดๆเพื่อนๆว่าไงบ้างคะ
เออ
เพื่อนๆก็
แน่นอนเลยเพื่อนต้องล้อแน่เลย
เออ
ล้อ ล้ออยู่แล้วครับ คนอ้วนไม่มีใครมีความสุขกับการที่แบบโดนล้อตลอดเวลาว่าแบบ
ก็คุณทำตัวคุณเองเนี่ยคุณอยากกินคุณก็ต้องรับสภาพสิ
อาใช่ครับ อยาก ใช่ครับก็
อืม
โดนล้อครับ โดยแบบบางทีก็เรียกไอ้อ้วน อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออเออ
ซึ่งแบบคำนี้จริง ๆ แล้วผมขอเลยว่าแบบไม่สมควรพูด ไม่สมควรเอาปมด้อยของคนอื่นมาพูดนะครับ
อืม
ถึงแม้ว่าจะพูดเล่น
ถึงแม้ ใช่ครับ คุณ ทุกคนก็มีปมด้อยของตัวเองนะครับ ถ้าแบบมีใคร
เห็นไหมคุณหญิงคุณอย่าพูดกับผมมากนะ สักวันผมอาจจะลุกขึ้นมาแบบว่าบีบคอคุณก็ได้
คุณไม่เหมือนคนมีปมด้อยเลยอะ
<laughs>
<laughs> ดูคุณภาคภูมิใจ
เออแล้วตอนนั้นตอนที่โดนแบบว่าโดนเขาล้อครั้งแรกอ้วนเนี่ย
<laughs> เออ
ครับ
เราแบบว่ารู้สึกยังไงทั้งที่แบบว่าเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ย
ผมก็ไม่ได้ถึงกับลุกมา บีบคอใครอะนะครับ แต่ว่าผมก็ลุกขึ้นมาสู้กับตัวเองครับ ให้เราผอมให้ได้ อะไรงี้ครับ
อ๋อ
ตอนนั้นคิดยังไงคะคิด
ตอนนั้นลด ลด ลดเพราะไม่ได้โดนล้อครับ ลดเพราะว่าโดน เพราะว่าวันนั้นมื้อ ไอ้มื้อนั้นนะครับที่ทานเยอะ ๆ ปกติก็ทานเยอะทุกวันอยู่แล้ว ซูชิก็ เก้าสิบ กว่าคำ อะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้โหย
เฮ้ย
ก็แล้วก็นอน พอนอนแล้วมันเหมือนกับกรดไหลย้อนครับ แล้วมันแบบ
อืม
ทับ ทับตรงอกหายใจไม่ออกครับ ก็เลยเริ่ม เริ่มลด
อือฮึ
แสดงว่านั่นคือผลกระทบของความอ้วนเริ่มเป็นกับเราละ
ใช่ครับ ยังดีที่ไม่เป็นหัวใจ ความดัน เบาหวานครับไม่งั้นมันจะอยู่กับเราทั้งชีวิต
ตอนนั้น ตอนนั้นที่เริ่มรู้สึกเนี่ยตอนนั้นยังเรียนอยู่ที่ต่างประเทศอยู่หรือเปล่าครับ
อา ตอนนั้นอยู่เชียงใหม่ครับ ตอนนั้น ตอนนั้นอยู่เชียงใหม่กลับกลับมาแล้วครับ
อ๋อคือกลับจากต่างประเทศแล้ว
กลับมา
ยังอ้วนอยู่ร้อยกว่าโลเนี่ยนะ
ก็พอกลับมา ร้อยสิบเก้า โล แล้วก็ ตอนแรกกลับ คิดว่ากลับมาจากไทยจะ คิดว่ากลับมาจากนอก กลับมาไทยจะลด แล้วก็ไม่ได้ลดครับ ก็คิดถึงอาหารไทยก็กิน ๆ ๆร้อยยี่สิบ
<laughs>
ร้อยสามสิบ สี่สิบ
ตอนนั้นคิดแค่ว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพถูกป่าวว่าเฮ้ยเรามีอาการแบบนี้มันรู้สึกอันตรายมันควรจะลด
ครับ ใช่ครับ
เออ
ใช่ไหมแล้วอย่างนี้ตั้งเป้ายังมีการวางแผนไหมอย่างผู้หญิงทั้งหลายเวลาจะลดฉันจะลดด้วยวิธีไหนดีนะอย่างเช่นอ่ะลดอาหารก็เป็นโปรแกรมบ้างหรือว่าจะกินยาหรือไปทำอะไรก็แล้วแต่เขาจะแบบวางแผนว่าฉันจะ
อืม
ครับ
ทำวิธีนี้นั้นๆของเนยอ่ะ
ถ้าวางแผนอย่างเดียวแต่ว่าไม่ทำมันก็ไม่สำเร็จเปล่าครับ มันก็ต้องเริ่มจาก
อืม
ของเนย ตอนที่หนัก ร้อยสี่สิบ โลเนี่ย คือ สเกล มัน มันสุดที่ ร้อยสี่สิบ คือเนยก็ไม่รู้ว่ามันเกิน ร้อยสี่สิบ หรือเปล่า
อืม
โอ้โห
แล้วเนยก็เริ่มมานั่งคิดว่าเรา เราจะต้องทำยังไง
อ่าฮะ
พอวันรุ่งขึ้นก็บอกพ่อแม่เลยบอกว่าขอลดนะ เขาก็ อืม ลด ลด อะไรอย่างเงี้ยครับ คือทุกคนก็แบบไม่ได้แบบ อะไรมากมาย เนย
พ่อแม่เขาคิดไหมว่าเนยจะตั้งใจลดจริงๆ
เขาขอให้เนยลดหลายทีแล้วครับ แล้วเนยก็แบบ เนยก็เคยลดนะครับ ลดแล้วก็เลิก ลดแล้วก็เลิก อย่างเงี้ยครับแบบ
คราวนี้ก็คงไม่ค่อยเชื่อเหมือนเดิม
ใช่ครับ คราวนี้ก็ไม่ แต่ว่าคราวนี้มันไม่เหมือนกันครับก็คือไม่
อ
อือฮึ
ได้เลิก
ืม
ก็เริ่มใน จริง ๆ แล้วทุกคนได้ยินมาทั้งชีวิตแล้วครับว่าการลดน้ำหนักเนี่ยเราต้องทำยังไง เราต้อง เรื่องเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยเราได้ยินผ่านสื่อผ่านอินเทอร์เน็ตผ่านอะไรมาทั้งชีวิตแล้วแค่เราไม่สนใจมันเท่านั้นเองแค่เราปล่อยมันผ่านไปเนยก็มานั่งคิดว่าเราเคยได้ยินอะไรมาบ้างครับแล้วก็มารวมกันแล้วก็ถ้า
อือฮึ
ร้อยสี่สิบ วิ่งก็คงไม่ไหวใช่ครับก็
อือฮึ
อืม
คือเริ่มว่ายน้ำก่อนว่ายน้ำเสร็จพอ ร้อยยี่สิบ กว่าก็มาวิ่งวิ่งออกกำลังกายอาอาหารก็กินให้มันดีขึ้นครับปรับทัศนคติครับการลดน้ำหนักถ้าไม่อยาก Yo-Yo effect ต้องปรับทัศนคติ
แต่มุมมองของเนยเนี่ยได้รับสิ่งที่รับเข้ามาเรื่องของการกินเรื่องของการออกกำลังกายแต่มุมมองของพี่ที่ได้รับเนี่ยยาลดน้ำหนักดูดไขมัน
อืมใช่
อดอาหาร
ครับ
คือสิ่งพวกนี้เนยได้ได้สัมผัสบ้างไหมเคยลองทำบ้างไหม
เนยไม่เคยครับแต่แล้วก็ไม่ไม่เคยสนใจด้วยครับเพราะว่าผมเนยเนยคิดว่าการที่เราเสียตังค์หรือว่าเสียสุขภาพเราเราสุขภาพไม่ดีอยู่แล้วใช่ครับการกินยาลดน้ำหนักเนี่ยมันจะเราเรารู้ไหมว่าข้างในนั้นมันมีอะไรมั่งครับบางตัวมันมีอนุพันธ์ของยาบ้าเพื่อไปกดประสาท
อ่า เราไม่รู้ อืม
ให้ให้เราไม่หิว
แสดงว่าเนยก็ต้องศึกษาเรื่องของ
ศึกษาครับเนยศึกษาใช่ครับบางบางตัวก็มีเกี่ยวกับไทรอยด์บางตัวก็ขับปัสสาวะอะไรครับ
พวกนี้แบบอย่างละเอียดเลย โอ้โห
มีผลต่อหัวใจอาจจะเป็นโรคหัวใจได้อีกพอคุณผอมแล้วมีโรคหัวใจเข้ามาแทนเนี่ยครับมันก็ไม่ได้ช่วยให้แบบชีวิต
อืม
work ขึ้นเลยครับ
อืม
ก็เนยลดด้วยการสู้กับตัวเองมากกว่าครับเราเราถ้าเราลดด้วยการที่วิธีที่อะไรที่ได้มาง่ายมันจะไปง่ายครับเราจะไม่สนใจมันว่าเราเราเคยลำบากกับมันมาก่อนหรือว่าเราเคยเหนื่อยเราเคยท้อมาก่อน
อืม
เราได้มาง่ายๆคนที่ลดน้ำหนักแล้วเขาชอบบอกว่ามันเป็น Yo-Yo effect เป็น Yo-Yo effect ก็ไม่ลดข้อมันคือข้ออ้างครับมัน
ใช่ใช่
อืม
คือข้ออ้างของคนกินยาลดความอ้วน
ใช่พอผอมแล้วพอเริ่มอยากอีกก็กินเข้าไปเหมือนเดิมหนักกว่าเดิม
ใช่ครับเพราะว่า เราไม่ได้ลำบากเราใช้เวลาพอๆกับผมกันในการกินยาลดน้ำหนักเนี่ยมันมันลดเร็วมากครับในช่วงแรก
อืมอืม
เพราะว่ามันขับน้ำออกจากร่างกายมันเป็นแค่น้ำไม่ใช่ไขมันครับเรา
อืม
อืม
พอเรากินยาลดน้ำหนักปุ๊บลดมาง่ายลดมาง่ายเราก็คิดว่าไม่เหนื่อยเดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวอ้วนก็เดี๋ยวก็กินอีกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วพอเราลดมาลดมาแล้วเราไม่ได้เปลี่ยนวิถีชีวิตของเราจริงๆครับแต่อย่างลดอย่างเนยเนี่ยเรายากลำบากเรารู้ตัวว่าเราเหนื่อยแค่ไหนเราเปลี่ยนวิถีชีวิตตัวเองมันก็เลยจะไม่
อืมอืม อืม
Yo-Yo effect
ทำเป็นตารางไหมคะ
อืม
ไม่เป็นตารางครับเป็นเป็นเป็นชีวิตประจำวันครับ
ตอนนั้น
ทำให้เป็น
มันไม่ต้องมี
เข้า
ชีวิตประจำวัน
ตาราง
เข้าไปวิ่งก็คือเข้าฟิตเนสถูกป่ะคะ
ใช่ครับ
วันละกี่ชั่วโมง
สองชั่วโมงครับ
แค่วันละสองชั่วโมง
เนยอยู่ ใช่ครับ
เหมือนที่กฎเกณฑ์ที่เขาให้เล่นฟิตเนสเลยวันหนึ่งแค่สองชั่วโมงพอ
ครับ วันใช่ครับก็ max แค่ไหนก็อยู่แค่นั้นครับ
อืม สองชั่วโมงนี้ต้องเล่นอะไรขนาดไหนครับ
สองชั่วโมง เนยเน้น burn อย่างเดียวครับคือวิ่งช่วงแรก
burn อย่างเดียว
burn อย่างเดียวไม่มี weight ไม่มีอะไรครับ
เอาเหงื่อออกมา
เอาแล้วตอนแรกเห็นว่าหนักร้อยกว่ากิโลแล้วเราไปวิ่งได้เอาว่ายน้ำก่อนที่บอก
ว่ายน้ำก่อนครับว่ายน้ำก่อนถึงร้อยยี่สิบแล้วก็เริ่มวิ่งเลย
โอ้จากร้อยสี่สิบว่ายน้ำให้เหลือร้อยยี่สิบก่อน
อืม
ครับ
โอ้ย
ก็ประมาณเดือนกว่า
แล้วว่ายน้ำนานขนาดไหนอะเนย
ตายแล้วเออนานไหม
ๆว่ายน้ำก็สองชั่วโมงเหมือนกันครับเนยทำทุกอย่างเกือบสองชั่วโมงครับ
กี่เดือนที่จากร้อยสี่สิบมาถึงร้อยยี่สิบใช้การว่ายน้ำอ่ะ
ประมาณเดือนนิดๆ
เดือนนิด
โอ้โหแต่ว่ายสองชั่วโมงอะโอ้ไม่ธรรมดานะคุณฉันว่ายครึ่งชั่วโมงฉันก็แบบว่า
ประมาณเดือนครึ่ง
ๆโอ
ลอยเท้ง้เต้งไม่ไหวแล้วอะ
เริ่มมีความหวังแล้วผมเริ่มมีความหวังแล้ว
ต้องว่ายว่ายเป็นเซตแล้ว
แต่ต้องพยายามต้องเออใช่ว่าย
ต้อง
แล้วก็ห้ามหักโหมด้วยครับถ้าหักโหมมันทำให้
เป็นเซต
เอ้าเหรอครับอย่างปกติเนี่ยเวลาพี่จะออกออกกำลังกายที่จะเวลาช่วงที่แบบอ่ะเดือนนี้ฉันอยากจะลดความอ้วนเข้าฟิตเนสโอ้โหเล่นทุกอย่างเลย
หัก ครับ
burn เต็มที่เลยแล้วพอผ่านไปอีกสักสองสามวันไม่ไหวละอะไรอย่างเงี้ยวิธีการอย่างนั้นถูกต้องไหม
วิธีการอย่างนั้นมันมันไม่ถูกต้องครับเพราะว่าเราเราหักโหมอาจจะเกิดแบบ อ่า
อักเสบ
อักเสบทำให้เจ็บได้แล้วเราก็ต้องเลิกมันไปเราต้องค่อยๆไปทำให้มันเหมือนชีวิตประจำวันครับไม่ใช่ทำให้มันเหมือนกับเป็นแบบโบนัสชีวิตที่มาแล้วก็ไปอย่างเงี้ยครับ
เออใช่ งั้น
อืม
ทำให้มันเป็น
พี่ขอฟังเคล็ดลับนิดนึงเพราะว่าหลายคนบอกว่าสมมติออกกำลังออกกำลังกายวันละสองชั่วโมงเนี่ย ผมไม่มีเวลาหรอก บางทีแบบอ้าววันนี้ว่างพรุ่งนี้ไม่ว่างแต่เนยมีเคล็ดลับยังไงที่ทำให้แบบว่าทุกวันเนี่ยมีเวลาสองชั่วโมงในการออกกำลังกายได้
ด้วยความที่เนยเป็นเด็กด้วยครับแล้วเนยเนยยังไม่ยังไม่ได้ทำอะไรมากพอเรียนกลับมาตอนนั้นเรียนครับเรียนกลับมาก็
อืม
ก็มีเวลาออกกำลังกายแต่จริงๆแล้วคำว่าไม่มีเวลานี่ไม่ใช่ข้ออ้างครับมันจริงๆแล้วทุกคนมีเวลาแต่เราจัดสรรมันไปทำอย่างอื่นเยอะแยะมากกว่าครับ
อืม
อืม
จริงๆแล้ว มันขยับมันก็คือออกกำลังกายแล้วครับคือทำอะไรก็ได้ที่คุณ
อือฮึ
work out มันออกมาอย่างเงี้ยครับไม่ใช่แบบ
เหมือนอย่างที่เขาบอกว่านั่งทำงานก็ขอให้ขยับ
ใช
ใช่ครับ
่
นิดนึง
ไม่ใช่แบบ
แทนที่จะลงลิฟต์ก็เดินบันไดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออ
อาสักหน่อยอะไรอย่างนั้นครับขอสักหน่อยอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม
เนี่ยน้องเนยพี่ขอโทษนะพี่ขอจับแขนหน่อยได้ไหม
ครับ เชิญครับ
กระชับไหมคุณ
กระชับมาก
แหมฉันไม่อยากจับ
<laughs> อย่านะอย่านะรู้นะว่าคิดอะไรเนี่ย <laughs> คือจริงๆเวลาคนที่เราลดน้ำหนักมากๆผมเห็นหลายคนเพื่อนหลายคนพอลดเร็วๆเนี่ยน้องเนยปรากฏว่าเนื้อมันจะ
แตกใช่ไหมครับ
แตกแล้วก็หย่อน
ครับ
อย่างพอเปิดพุงมาเนี่ย
ใช่มันจะคล้อยเลยอ่ะ
ผอมจริงนะแต่พุงแบบย้วยออกมาเลยอะ
แต่ย้วย อืม
ครับเนยเนยก็เป็นครับตอนที่ลดจากร้อยสี่สิบฮวบลงมาเหลือประมาณแปดสิบเจ็ดสิบนะครับก็เป็น
แล้วตอนนี้เป็นไหม
ตอนนี้ก็มีนิดหน่อยครับแต่ว่าเราเราออกกำลังกายครับออกกำลังมันจะค่อยๆเข้าไปเองครับเพราะว่าเหมือนคนท้องอะครับที่เขาแบบท้องพอคลอดลูกมาก็ย้วยอะครับ
แล้วทำยังไงอ่ะ อืม ทำไมพี่ท้องเลย
มันมันจะค่อยๆเข้าไปเองครับแล้วก็พวกรอยแตกอะไรก็ใช้ครีมทาครับ
อ๋อ อืมช่วย
หาย
แต่ว่าใช่ครับ
ได้
ช่วยช่วยได้ไหมครับคุณหญิงครับครีม
มันก็ผมก็
ครีมมาช่วยรอยแตกแต่ไอ้ชื่อย้อยแล้วย้อย
แต่ว่าไอ้ย้อย
ไม่ได้
เลย
ก็ ไอ้ย้อยนี่เราต้องออกกำลังกายเองครับเพื่อที่จะ
อืม
อย่างซิทอัพอย่างอะไรตามส่วนต่างๆเนี่ยครับแขนก็วง
ค่ะ
อืม
เวท
อืมเมื่อกี้เห็นภาพในในรูปที่เห็นตอนอ้วนอะนะใช้ใส่เสื้อไซส์อะไรอะคะ
อ๋อ ครับ
Triple เอ็กซ์ แอล ครับ
ก็พูดง่ายๆคือ เอ็กซ์ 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 แอล
L ใช่ครับ
X สามตัวล่ะ
ปัจจุบันล่ะ
ปัจจุบัน M ครับ M